ความที่ว่าหนึ่งเป็นคนที่แบบหนึ่งถูกหวยบ่อยบ่อยมากบ่อยแบบบ่อยมากๆมากจนไม่รู้จะมากยังไงนะคะ เดี๋ยวรอคนดูลงกว่านี้ก่อนนะเดี๋ยวหนึ่งจะ เจาะตัวเลขธูปให้ เดี๋ยวขอคนดูลงนะคะเพราะว่าคนกำลังแบบค่อยๆทยอยลงแล้วหนึ่งชอบให้ตอนที่คนแบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาเข้ามาพอ เข้ามาก็คือต้องการเลขอย่างเดียวจริงๆคือไม่เอาอะไรแล้วก็แบบเดี๋ยวเวลานั้นก็จะแบบดราม่าหนึ่งก็เลยเป็นคนไม่ค่อยชอบอะไรดราม่าเท่าไหร่ เหนื่อยกับประเด็นดราม่าแล้วเหนื่อยกับแบบ กระแสดราม่าแล้ว อ่ะ ทีนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะถ้าคนที่ติดตามหนูมาหนูไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นหนูไม่ได้เป็นเจ้าแม่ทุกคนเวลามาที่บ้านหนูจะถามว่าหนูจะเข้าทรงวันไหนหนูไม่มีการทรงนะหนูไม่ใช่ร่างทรงหนูเป็นคนธรรมดาเลยค่ะหนูเป็นแม่ค้าขายปีเสียคนหนึ่งเป็นคนท้องธรรมดาใช้ชีวิตปกติมากหนูไม่ได้แบบว่า หนูไม่เคยคิดว่าตัวเองดังหนูไปไหนหนูก็ใช้ชีวิตปกติหนูไม่เคยแบบว่าฉันจะต้องมีการ์ดดูแลซ้ายคนขวาคนฉันจะต้อง มีคนมาคอยกันอย่าให้คนมาใกล้ไม่เลยใช้ชีวิตปกติมากใครเจอหนึ่งก็ทักเจอขอทักขอถ่ายรูปเยอะเยอะมากเยอะแบบโคตรเยอะอะ ซึ่งหนูเองอะ หนูไม่มานั่งแบบ กักตัวเองขนาดนั้นเข้าใจไหม เดี๋ยว หนูจะเขียนยังไงให้มันแบบ หนูจะไปที่นอยลาวด้วยนะคะวันนี้ เดี๋ยวหนูจะให้เลขทูบนะเพราะว่าทูบบางคนก็ไม่ทันแล้วก็ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะ รอแป๊บนึงนะคะหนึ่งกำลังจุดขอหวยลาวแต่ว่าพอดีว่าเมื่อกี้จุดแล้วทูบมันเป็นผิดอัน หนึ่งก็เลย กำลังจุดใหม่ กำลังจุดใหม่ให้ดูค่ะกำลังจะขึ้นตัวเลขแรก รอแป๊บหนึ่ง นะคะอ่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้ ฟังเลยนะคะคนที่อยากเข้ากลุ่ม VIP กด 9 มานะคนที่อยากเข้ากลุ่ม VIP กด 9 ขึ้นมารอก่อนนะคะเดี๋ยวหนึ่งขออนุญาตไปที่รัฐบาลไทยก่อนเนาะเดี๋ยวเลขทูบรอแป๊บหนึ่งนะเลขทูบอะเลขทูบที่ว่าหนึ่งให้ไปแล้วอะรอแป๊บหนึ่งหนึ่งขอไปตัวนี้รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งให้ตัวนี้เน้นตัวนี้ตัวนี้เท่านั้น เน้นตัวนี้เท่านั้น มากๆที่สุดในโลกคือฟัน5ค่ะรัฐบาลไทยงวดนี้ขออนุญาตฟันที่5ชอบ5มากๆวิ่ง5รูด5วิ่ง5รูด5ชอบ5มากๆนะคะ รัฐบาลไทยงวดนี้ฟัน5ค่ะ3ตัวนะคะ ชอบคือ5 7 2 3ตัวที่1ชอบคือ5 7 2 3ตัวที่1ชอบคือ5 7 2เดี๋ยวจะเล่าความฝันอะไรให้ฟังเดี๋ยวจะเล่าความฝันอะไรให้ฟัง เน้น5225เน้น5225นะคะ3ตัวรัฐบาลไทย5 7 2 3ตัวรัฐบาลไทย5 7 2นะคะ2ตัวชอบมากๆ5225 3 2ตัวชอบมากๆคือ5225และ1ก็จะซื้อ55ติดไว้ด้วยได้ลอตเตอรี่55มาเยอะมาก นะคะฟัน5 1ขอฟันที่5ขอฟันที่5นะคะ รัฐบาลไทย1ให้เป็นเพียงแค่แนวทาง1ไม่เก็บค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟคุณถูกคุณฟังหนึ่งได้เข้ามาดูไลฟ์สดหนึ่งถูกหวยกับหนึ่งจะกี่บาทก็ช่างลูกค้าไม่ต้องโอนค่าน้ำใจมาให้หนึ่งเนาะเพราะว่าอันนี้หนึ่งให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะเวลาพวกพี่ซื้อพี่ก็ใช้ตังค์พี่ซื้อใช่ไหมไม่ได้มาขอตังค์หนูซื้อใช่ป่ะหนูก็เพราะฉะนั้นหนูก็ไม่เก็บตรงนี้นะคะไม่เก็บตรงนี้อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่เลขทูบนะคะใครที่อยากเข้ากลุ่มกด9มารอก่อนนะคะกด9มารอก่อน ลาวและฮานอยวันนี้หนูขอให้แตก3ตัวหนูจะบอกว่าแตก3ตัวมาหลายวันแล้วแหละมีหลุดไปประมาณวัน2วัน หลุดเมื่อวานกับเมื่อวันก่อนหลุดเมื่อวานกับเมื่อวันก่อนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะให้อัดเลยให้อัดและให้เอาคืน ฮานอยแล้วก็ลาว ให้อัดและให้เอาคืนฮานอยแล้วก็ลาวแป๊บหนึ่งนะคะ ให้อัดเอาคืนฮานอยแล้วก็ลาว เดี๋ยว นอยแล้วก็ลาว นอยแล้วก็ลาวลูกค้าเดี๋ยวนี้จะให้อัดเอาคืนนอยแล้วก็ลาวฮานอยแตก3ตัวบ่อยมากเลยนะ ฮานอยแตก3ตัวบ่อยมากวันนี้มีหวยลาวนะคะ หนึ่งไม่ได้เล่นหวยลาวเลยเดี๋ยววันนี้หนึ่งจะเล่นหวยลาวหน่อย คนที่อยากเข้ากลุ่ม VIP กด9ขึ้นมารอนะคะรอบที่ผ่านมาแจกผ้ายันไปแบบ150ผืน เดี๋ยวพอ คลอดลูกแล้วคลอดแล้วอ่ะหนึ่งจะ ไปวัดเจดีย์ แล้วหนึ่งจะไปเอา แผ่นยันมาแจกอีก นะคะเพราะว่าหนึ่งทำบุญที่นั่นนะหนึ่งก็จะ แบบได้ของมาเยอะหนึ่งก็จะมาแบ่งให้บูชาเพราะว่าเป็นคน แบบ คือมีเยอะอะมีเยอะมากหนึ่งมีเยอะมากเดี๋ยวจะพาเข้าไปไหว้ขอพรด้านในนะคะจะพาเข้าไปขอพรด้านในขอย้ำรัฐบาลไทยก่อนนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะปล่อยให้บูชาปีเสียแล้วก็จะปล่อยเลขทูปลูกค้าเลขทูปสวยชิบหายเลย เลขทูปสวยมากเลยอะตัวแรกมาก็คือชอบตัวแรกอะ